สวัสดีครับต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินทวนิชกับภารกิจ ย้ายแบ็คโฮผู้ชม ตัวนี้คือโทมัสุ พี ซี สองร้อยขีดห้าเครื่องนี้น็อกไปแล้ว ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ ต้องใช้เป็นเครนครับสามสิบตันยกยี่สิบตัน เปลี่ยนจากหางปลาไปขึ้นโรเบต อ่ะมาลุ้นกันครับว่าสามสิบตันนี่จะเบตสักยี่สิบตันขึ้นไหม ในระยะใกล้ที่สุดแล้วนะ อ่ะ ยกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ยต้องหาศูนย์ให้ดีหน่อย ได้ยัง เอาเอาให้ลอยฮะ จากนั้นสิบล้อต้องเคลื่อน เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ยกลัวแต่ตีลังกาเนี่ยแหละ เอา เอา ใช้รอกครับ ในการเบรกหลังช่วย หน้านี่เหินหามาแล้ว มาตอนเราขึ้นนี่ ไม่กระดกนะ สำหรับตัวรถแบ็คโฮครับแต่ว่าเครนนี่กระดกแน่นอน ไป ยังสู้กันอยู่ฮะโชเฟอร์ของเรา งัดวิชาออกมาที่ร่ำเรียนมาจากพระอาจารย์ สิบแปดปีเต็มๆที่ร่ำเรียนมา ไปยกล้อแล้วคราวนี้ โอ้ โอ้ย ลอกลอกลอกสลิง แม่แขนมัน มันอยู่ตรงกลางเกินไปฮะ น้ำหนักไป balance น้ำหนักไปท้ายอย่างเดียวเลย ตอนเราขึ้นนั้นแขนมันยกไกลผู้ชม เอายกอีกรอบนึง
ไปนอนบูมหน่อยนะ ต้องเกาะเหมือนตู้
ต้องเกาะลายด้วยครับลูกพี่
เกาะลายอาร์ม
เกาะลายอาร์มด้วยเกาะลูกผีเนาะ ไปด้วยกัน
ใช่เกาะลายอาร์มนั่นมันก็งับมาเมื่อกี้
เอ๊ะ ตามบอก จัดการหน่อย
ลอยเลยลอยเลยลอยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกยกเลยยกเลยยกเลย
แซมออกไป เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิ้วนึง อ๋ออ๋ออ๋อที่แรงเยอะ
โอ้ยตรงเตงตรงเตงแล้วครับ มา จะขึ้นเทรลเลอร์แล้วคราวนี้ เฮ้ยจะไปเข้าใกล้อย่าไปใกล้ใกล้อย่าไปใกล้โอ้ยอันตรายบ้าเปล่า
ไปโม่ไปนั่งอันตราย
เออ
ของหนัก เดี๋ยวรถมารอก่อน
เออ อย่าไปใกล้เด้อ ทำอะไรต้อง save ไว้ก่อน อ่ะ คราวนี้ หาตำแหน่งที่วางผู้ชม เอาแบบเป๊ะๆเลยนะ เอาวางวางวาง
ตั้งเลยได้ไหม ตั้งเลยตั้งเลย เดี๋ยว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 ขึ้นก่อน
เอาเหมือนเหมือนจะได้เหมือนจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวแกว่งเอาพี่ดึงมาดึงมาดึงดึงเชือกมาเออเอาเอาวางโอเค อายกขึ้นนิดนึง โอ้ ตัวปลิวเป็นของเล่นเลยคราวนี้ ค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ำอามแล้ว เอามา
ตัวนี้เป็นยังวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปขอบคุณอะไรให้เบียงมานี่ได้ไหมเข้ากันไหม ต้องเบียงนี่นิดนึง นี่หุกเข้าอะไร เกาะนี่อะไร
เอาไหม
เอาแล้วสวยแล้วเนี่ย
สวยแล้ว
เอ๊ะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมันต้องต้องหนักมันต้องหนักกว่านิดนึง นิดนึงนิดนึงเฮ้ย
มันคืนมาแล้วมันคืนมา
มันกลับขึ้น ไป
โบมตั้งโบมตั้งเลย
เดี๋ยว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 ยกก่อนยกก่อนยกก่อน ไปไปไป ไปมันจะวิ่งงอเหมือนเดิม
ดึงสลิงดึงสลิง รอกรอก
ลงเลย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  เดี๋ยวมันจะล้านได้
เอา ขึ้นได้ <laughs> ขึ้นได้ผู้ชม หลายขยักอยู่พอสมควรนะ ที่เห็นในคลิปนี้ตัดต่อลงให้กระชับที่สุดนะ ส่วนกระบวนการการขึ้น เดี๋ยวไปดูใน Facebook เพจ KANNIKA TRUCKS ฮะ อ่ะจัดส่งแล้วครับไม่ยกล้อแล้ว
นี่แน่นอน รถมันหนักซ้าย เอาเลยเลยเลย แล้วโซ่รัดเอา
แล้วแต่คนขับ
เดี๋ยวเก็บบูมครับคราวนี้ภารกิจเสร็จสิ้นกลับบ้านกันได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ สำหรับการยกแมคโคร ถ่ายเทจากสิบล้อ ขึ้นไปยังหางโรเบตครับเดินทางไปต่อที่กรุงเทพมหานคร ไปคันนี้ เอาไว้ปั้นต่อ หรือจะไปย่อยสลาย
โซ่ออกได้ปะเนี่ย โซ่ผมอ่ะ ออกได้นะ ที่ได้มัดนี่ปะ
ออกเลยออกเลย
เอา
เรียบร้อยนะฮะคลิปนี้ ลาแล้วฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย